ชมครับจะมารีวิวจานสไลด์นะครับเอาหกมานะครับ นี่ครับหก หก หก หกสูงเต็งหกครับ เอาอะไรครับเอาห้ามาก็เอาสองเข้าครับนี่ครับ เข้าวงนะครับ ไปครับเต็งห้าครับ จะเอาสองมาก็เอาห้าเข้าครับ นี่เอาห้าวิ่งเข้ามาวงครับ ประมาณนี้นะครับ กักสองต่ำครับ กักสองต่ำเต็งสองครับ เจ้าเอี่ยวมาก็ ลากเนี่ยหกเข้ามานะครับลากหกเข้ามา เข้าวงเนี่ยครับ เข้ามา เข้ามา ไปครับเอี่ยวต่ำเต็งต่ำครับ เห็นนะครับ เสียงเพราะๆนะครับ ตรวจวัดดวงนะครับ ตรวจสวยนะครับ เหมือนวัดดวงนะครับ โอเคนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สี่ นะครับ สนใจสกิดครับ ช่างโจพระนครครับ
คนมันอยากเจอ I missing you ก็ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม